สิทธิเสรีที่จะเลือกระหว่างความดีและความชั่วนั้นเรียกว่า อำเภอใจ อำเภอใจทำให้ชีวิตเราบนโลกเป็นช่วงเวลาแห่งการทดสอบ ในหนังสืออับราฮัมบทที่ 3 ข้อที่ 25 มีเขียนไว้ว่า และพวกเราจะพิสูจน์พวกเขาโดยวิธีนี้ เพื่อดูว่าพวกเขาจะทำสิ่งทั้งปวง ไม่ว่าอะไรก็ตามที่พระเจ้าพระผู้เป็นเจ้าของพวกเขาจะทรงบัญชาพวกเขาหรือไม่ เมื่อเราสามารถที่จะเลือกได้ เราจึงต้องรับผิดชอบต่อการกระทำของเรา ในหนังสือฮีลามันบทที่ 14 ข้อที่ 30 ถึง 31 เขียนไว้ว่า และบัดนี้จงจำไว้ จงจำไว้ พี่น้องข้าพเจ้า ว่าผู้ใดก็ตามที่พินาศ ย่อมพินาศเพราะตัวเขาเอง และผู้ใดก็ตามที่ทำความชั่วช้าสามาน ก็ทำมันให้ตัวเขาเอง เพราะดูเถิด ท่านเป็นอิสระ ท่านได้รับอนุญาตให้ทำเพื่อตนเอง เพราะดูเถิด พระผู้เป็นเจ้าประทานความรู้ให้ท่าน และทรงทำให้ท่านมีอิสระ พระองค์ประทานให้ท่านเพื่อท่านจะรู้ความดีจากความชั่ว และพระองค์ประทานให้ท่านเพื่อท่านจะเลือกชีวิตหรือความตาย และท่านอาจทำความดีเพื่อพระเจ้าจะทรงนำท่านกลับคืนมาสู่สิ่งที่ดี หรือมีสิ่งที่ดีได้รับการนำกลับคืนมาสู่ท่าน หรือท่านอาจทำความชั่ว และมีสิ่งที่ชั่วถูกนำกลับคืนมาสู่ท่าน เราไม่สามารถเลือกความดี เว้นแต่ว่าจะมีสิ่งที่ตรงกันข้ามของความดีและความชั่วถูกวางไว้ก่อนเรา ในหนังสือ2 นีไฟบทที่ 2 ข้อที่ 11 มีเขียนไว้ว่า เพราะจำเป็นต้องมีการตรงกันข้ามในสิ่งทั้งปวง หาไม่แล้ว ลูกคนแรกของพ่อในแดนทุรกันดาร ความชอบธรรมไม่สามารถเกิดขึ้นได้ ไม่ทั้งความชั่วร้าย ไม่ทั้งความบริสุทธิ์หรือความเศร้าหมอง ไม่ทั้งดีหรือชั่ว ดังนั้นสิ่งทั้งปวงจำเป็นต้องเป็นสารประกอบในหนึ่งเดียว ดังนั้นหากมันจะเป็นร่างกายเดียวกัน ก็จำเป็นต้องคงอยู่เหมือนตาย โดยไม่มีชีวิต ทั้งไม่มีความตาย หรือความเน่าเปื่อย หรือความไม่เน่าเปื่อย ความสุข หรือความเศร้าหมอง ทั้งมีความรู้สึก หรือไม่มีความรู้สึก พระผู้เป็นเจ้าตรัสถึงซาตานไว้ในหนังสือโมเสสบทที่ 4 ข้อที่ 3 ถึง 4 ดังนี้ ดังนั้น เพราะว่าซาตานกบฏต่อเราและหมายมั่นจะทำลายสิทธิเสรีของมนุษย์ ซึ่งเราพระเจ้าพระผู้เป็นเจ้าให้เขาไว้ และจะให้เรามอบอำนาจของเราเองแก่เขาด้วย โดยอำนาจของพระองค์เดียวที่ถือกำเนิดของเรา เราจึงทำให้เขาถูกโยนลงไป และเขากลายเป็นซาตานแท้จริงแล้วแม้มาร บิดาของความเท็จทั้งปวง ที่จะหลอกลวงและทำให้มนุษย์มืดบอด และชักนำพวกเขาไปเป็นทาสตามความประสงค์ของเขา แม้มากเท่าที่จะไม่สดับฟังเสียงของเรา ซาตานทำทุกวิธีที่เขาสามารถทำได้ เพื่อทำลายงานของพระผู้เป็นเจ้า ซาตานไม่ได้รักพวกเรา เขาไม่ต้องการให้พวกเราได้สิ่งดีๆ เขาไม่ต้องการให้เรามีความสุข เขาต้องการเอาเราไปเป็นทาส พระบิดาบนสวรรค์ได้ทรงบอกเราถึงวิธีที่จะหนีพ้นการจองจำของซาตาน คือพวกเราต้องเฝ้าดูแลและสวดอ้อนวอน ทูลถามพระผู้เป็นเจ้า ให้ช่วยเรายืนหยัดต่อสู้การล่อลวงของมารได้ พระบัญญัติของพระผู้เป็นเจ้านำเราห่างไกลจากอันตราย และนำเราไปสู่ชีวิตนิรันดร์ โดยการเลือกอย่างฉลาด เราจะได้รับความสูงส่ง ความก้าวหน้านิรันดร์ และมีความสุขอย่างสมบูรณ์